ผมตั้งใจว่าจะมาที่อ่างเก็บน้ำแม่ปืม ซึ่งเขากางเต็นท์กันนะ
ผมอยู่ในเขตอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยานะครับ ผมมาธุระที่จังหวัดพะเยานอนค้างที่พะเยาในรถบ้านของผมหลายคืนแล้ว วันนี้ก็จะเดินทางกลับบ้านนะครับ มุ่งหน้าขึ้นทางเหนือ ปาล์มกับภูชิก็หลับอยู่ในรถมาตลอดทาง ผมตั้งใจไว้ว่าจะไปที่อุทยานแม่ปืมนะครับ หรืออ่างเก็บน้ำแม่ปืม ก็ลัดเลาะไปตาม GPS นะครับ ตอนนี้ถึงแล้วอุทยานแห่งชาติแม่ปืม พอมาถึงจุดนี้ก็เลี้ยวขวาขึ้นไปในที่ทำการอุทยานแต่ไปถึงตรงข้างหน้าที่ด่านนี่แหละครับ เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าช่วงนี้อุทยานปิดนะครับ ไม่ให้เข้า ก็แห้วรับประทานนะครับ เลยจำเป็นต้องออกจากอุทยานมา ผมก็เลยสอบถามเขาว่าจะออกไปทางขวามือได้ไหม ซึ่งเป็นสันเขื่อนอ่างเก็บน้ำแม่ปืม เจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าเลี้ยวขวาออกไปได้นะครับ จริงๆแล้วมันมี2ทางนะ เข้าได้2ทางทั้งซ้ายและขวา เมื่อกี้ผมมาทางซ้ายนะครับ ผมเลยตัดสินใจตรงไปทางขวาเพื่อจะไปดูภูมิทัศน์ตรงสันเขื่อนของอ่างเก็บน้ำแม่ปืม ถึงแม้ไม่ได้เข้าไปข้างในนะครับ ผมก็ขับรถเรียบตามสันเขื่อน อ่างเก็บน้ำแม่ปืมเพื่อจะเก็บบรรยากาศสวยๆนะครับ มาฝากให้ทุกคนได้ดูได้ชมกันตามที่ผมเห็น ถึงแม้วันนี้จะพลาดไปหน่อย แต่ก็ตามไปชมกันได้ครับ
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนอยู่กับผมนะครับป๋าต่ายรถบ้าน วันนี้ผมตั้งใจว่าจะมาที่อ่างเก็บน้ำแม่ปืม ซึ่งเขากางเต็นท์กันนะ ผมก็ตามรอยมาจาก GPS วันนี้ตั้งใจมามากเลย พอมาถึงก็ไม่เป็นดังที่ใจคิดนะครับ พอดีวันนี้เขาบอกว่าอุทยานแห่งชาติอ่างเก็บน้ำแม่ปืมปิดนะครับ จะเปิดทำการอีกทีวันที่ 1 เมษายนนะครับ ปีนี้ 66 ถ้าใครมาช่วงนี้ก็ผมก็แจ้งผ่านไปเลยนะว่าเขาปิดนะครับ อย่าเพิ่งมา
ผมก็จอดเก็บภาพนิดๆหน่อยๆนะครับ ตามบริเวณสันเขื่อน อ่างเก็บน้ำแม่ปืม เดี๋ยวรอบหน้าค่อยแก้ตัวใหม่นะครับ
เอาเป็นว่าอ่างเก็บน้ำแม่ปืม เดี๋ยวเราคงต้องได้กลับมาแก้แค้นกันอีกที ในช่วงนี้อุทยานหลายแห่งเริ่มจะปิดนะครับ ไม่ทราบว่าที่อื่นจะปิดด้วยหรือเปล่า ถ้าใครมีความเห็นมีคำแนะนำอะไรเกี่ยวกับอุทยาน ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ได้ในคลิปนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ คลิปนี้อาจจะไม่ได้เป็นดังที่ตั้งใจไว้ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอบอกว่าพลาดไปจริงๆ พลาดจริงๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ จากป๋าต่ายรถบ้านนะครับ